ตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการไปถ่ายรายการที่ที่ไหนวะที่ประจวบ
ประ ประจวบประจวบ
แต่ตอนนี้ทีมงานแวะมาชวนกินไอติมก่อน ครับอยู่ที่เพชรบุรีตอนนี้
ที่
หัวหน้าทีมอยู่นู่นแล้ว
ไป
ซี อี โอ อายุน้อยร้อยโลของเรานำทีมไป
อืม แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปที่ไหนวันนี้เห็นแต่บอกว่า
ใช่
ไปที่ไหนนะ
ชื่อร้านพรชัยพรชัยไอติมกะทิสด
ที่ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนนะมีร้านนี้จน search อินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ว่าแบบ
ใช
search Google เมื่อกี้แบบเอออยู่ตรงนี้
่ เขา
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เหมือนครั้งที่แล้วถ้าเกิดเราไปเดินไปปุ๊บเนี่ยแล้วปิดเนี่ยจะฮามากเลย
เราจอดตรงไหน เราต้องลุ้น
ถ้าปิดเราก็จะเอาคอนเทนต์นี้ลงไปด้วย
ถ้าปิด
ถูกไหม
ถ้าปิดต้องหาอย่างอื่นกินไม่เอาหรอก
<laughs>
จอดแล้วยังไงก็ต้องได้กิน สักอย่างหนึ่ง
เอ้ยแต่ลืมไปตรงเมื่อกี้คือจอดได้จ้ะ
จอดได้แหละเขาจอดกันอยู่
วัน เมื่อกี้ลืมดู
เดี๋ยวก็รู้ว่าเราจะกินไอติม
เมื่อกี้ลืมดูเหมือนกัน
โอ้ยเตะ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 
เมื่อกี้ลืมดูเหมือนกันวันคู่วันขี้
แต่ว่าเขาก็จอดฝั่งนั้นหมดเลยนะ
ไม่ใช่ต้องเดินเลี้ยวซ้ายไป
นี่ไง
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ไปดูตามแมปก่อนนะ
นี่ไงเขาขายอยู่นี่นี่นี่พี่โอเจอแล้ว
นี่นี่นี่ต้นด่างเต็มเลย
นี่
ที่มีแกร็บอะ
จริงๆถ้ามาวัน หยุดเนี่ยคนเยอะนะเพราะเขาเป็นที่รู้จักมากในแบบ ไอ จี Facebook ครับแต่วันที่เรามานะวันจันทร์ เฮ้ยมาวันอาทิตย์แต่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
บ่ายๆแล้ววันอาทิตย์บ่ายๆแล้วเพียงพอน่าจะได้อยู่
ใช่ นี่ถ้าใครไม่รู้ตรงไหนก็หาเนี่ยชุมสายโทรศัพท์เพชรบุรี
เฮ้ยใครตากอะไรวะ จะมีคนกล้ากินไหมเนี่ยกล้วยขนาดนี้
<laughs> ที โอ ที เพิ่มเพิ่มความอูมามิไงพี่โอ
ใช่ ก็ search พรชัยไอศครีมนะครับก็
เจอเลย
เดินมาก็จะเจอนี่ข้างหน้าถึงแล้ว
ใน Google นี่
ถึงแล้วพี่โอ
มาสั่งดีกว่า
สั่งเลย ไอติมกะทิสดโบราณ
นะครับมาดูดีวันอาทิตย์บ่ายคนเต็มร้านเลย
อืม
นี่โชคดีเนี่ยทีมงานหาร้านเจอแล้วเราจะนั่งกินเราจะซื้อกลับครับ
เอาไงดีแต่หัวหน้า
นั่งกินเนาะนั่งกินเนาะ
ได้งั้นนั่งเข้าไปนั่งข้างในกัน
อ่ะลองนั่งกิน
งั้นนั่งก่อนนะครับ
อันนี้ต้องสั่งตรงนี้เลยไหมคะ
เอาไง
เอาอะไรดีเรา
แต่ดูมาจากในนั้นเขาแนะนำอะไรบ้าง
อ่ะ
เขาเขาบอกว่า กะทิสดอร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
น้ำตาลสดก็อร่อยกะทิสดก็อร่อย เลือกสองอย่างเลยไหม
อืม
ผสม
ใช่
ตากล้องมาสองอย่าง
แล้วสองอย่างนะ
เอาผสมได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ถามให้หน่อยดิ
อ๋อ
แอปถามให้หน่อยดิน้ำตาลสดหรือว่าแบบ ผสมได้ไหมอ่ะ
เรื่องอะไร
ใช่
โอ้ร้านนี้เขาน่าจะเปิดมาไม่ต่ำกว่า
เหมือนร้านที่สามกองอะ
ยี่สิบ ใช่ใช่มันที่สามกอง ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบสามสิบปี
โอ้
เขาบอกว่า
ไอติมนมสด
ผสมได้แต่ว่าจะแยกไม่ออกเลยเพราะรสชาติมันใกล้
อ๋อ
งั้นโอเอากะทิพี่แต่โอเอา
เคียงกันนิดนึง
กะทิเอาอะไรบ้าง
โอไอติมกะทิใส่ข้าวเหนียวใส่ลูกชิด
ข้าวเหนียวลูก ชีส
Yes
มิดเอาอะไร
เอาไอศกรีมนมสด
โอ้นมสด
ใส่สับปะรด
เดี๋ยวนะสับปะรด
นี่เขาดังไอติมกะทิมีพี่มิตรนี่แหละสั่งไอติมนมสด
นี่ก็จะกินนมสด
ใส่สับปะรดสองที สับปะรดสองรอบ
สับปะรดโอเคแค่นี้นะ
แล้วก็เอามันใส่ได้สามอย่างไหมเอา
สองอย่างยี่สิบสามอย่างยี่สิบห้า
มากกว่าสามอย่างคิดอย่างละห้าบาทจะใส่ไปห้าสิบอย่างก็ได้แล้วแต่คิดอย่างละห้าบาท
เอ้ยแต่ถ้าเราสั่งไอติมพิเศษได้ไหม
เยอะไปอีก
อืมเยอะเพิ่มเข้าไปอีก
เออหมายถึงมึงอะเยอะไปอีก
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อ่ะพี่โอ๊ตเอาอะไรคะ
เอาไอติมน้ำตาลสด
น้ำตาลสด
ใส่เผือก
เผือกไม่ได้ด่าเนาะขนมไข่
ขนมไข่ ลูกชิด
ลูกชีส
ครับผม
แอปเอาอะไร
นมสด
นมสด
ขนมไข่ที่นี่เขาทำเองด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แต่แบบ
มัน มัน
น่าโดนมากเลย
ขนมไข่
ขนมไข่
เฮ้ย
เขาเอาเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรเพิ่ม
อืมเอาลูกชิดก็ได้
ลูกชีส
อุ้ยแต่ละโออยากใส่สับปะรดด้วยอ่ะ
สับปะรดได้พี่โอเขียนให้แล้วนะ
อืม
หนูเอา
กินกันจริงจังเสมือน
หนูเอาสองอย่างเลยทั้งกะทิสองถ้วย
ได้เดี๋ยวมาลองกัน
เอาน้ำตาลสดดีกว่าเรา
ไมโลเขาก็ดูน่ากินนะ
อืม
ไม่เราเอาไปไหนจะดูหน้า
มาถึงนี่เราต้องกินไมโล
เอา เขามีถั่วด้วยมันไม่มีมีถั่วในนี้อะ
ถั่วเหรอ
ร้านนี้เขาบอกว่าขายตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า
ฮะสองห้าสี่
อ่ะ
สองสี่เจ็ดห้า
ไหนวะ
บรรทัดบรรทัดที่บรรทัดที่สี่อ่ะ
อ๋ออ่ะ
สองสี่เจ็ดห้าคือเริ่มต้นจากลุงเขา
แอปได้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าร้านร้านนี้นี่ก่อตั้งสองห้าสามห้า
ก่อตั้งสองห้าสองห้าแต่ว่าเรียนรู้การทำกับไอติมกะทิตั้งแต่สองห้าสองสี่เจ็ดห้าเห็น
อ๋
ไปถ่ายได้
ว่าบรรทัดที่สี่อ่ะ
อ
เลย
ซูมอยู่
อ๋อ
โทษนะครับ
ก็คือคือเขาเรียนคุณลุงอ่ะคุณลุงพรชัยใช่ไหมน่าจะเป็นคุณลุงพรชัยแหละ
ถามพี่เขาดิ
เขาเริ่มเขาเริ่มทำไอติมมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าแต่เพิ่งมาเปิดร้านนี้จริงๆจังๆตอนยี่สิบปีที่แล้ว
แต่ว่าเขาเรียนมาร้อยกว่าปีกว่าเขาได้เปิดเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ยี่สิบห้าเขาสองสี่เจ็ดห้ายี่สิบห้า
เฮ้ยแต่ชอบแต่ชอบเขาที่เขาเขียนความภูมิใจไว้ด้วยนะเห็นปะความ
โอ้ เจ็ดสิบกว่าปี
อืม
สุขใจของคุณพรชัยและภรรยา
อ๋อคือผู้ช่วยทำไอติม
เราก็ไปถ่ายตอนเขาทำดีกว่า
เออใช
เออได้ไป่ไปไปดูดิมาแล้ว
นี่ไงภรรยาของพี่เขาเนี่ยคุณพรชัยก็คือใส่เสื้อสีเหลืองใช่
โอ้โอ้ขอถ่ายตรงตอนทำหน่อยนะครับ
ก็ใส่ เดี๋ยวพี่ตายสั่งกะทิสดเพิ่มอีก
แป๊บหนึ่ง ไอติมพรชัย
เดี๋ยวกินให้หมดก่อนอันนึงเดี๋ยวหาว่าจะสั่ง
อุ้ยทำเร็วมากเลยครับถ่ายยังไม่ทันเสร็จไม่ทำเสร็จก่อนแล้ว
ถ่ายใหม่เลยอันนี้ถ่ายแป๊บ
เออ
น้ำตาลสดก็อยากลอง
โอเค
นิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
อันนี้ไอติมกะทิ
นี่
มันจะไวนะตักมันแป๊บเดียว
พี่โอ กะทิ
อันนี้สับปะรด
พี่โอมากินก่อนมาพี่โอเดี๋ยวมันละลาย
ถั่วเขาใส่ให้อยู่แล้ว
เออ
เอาเหรอ
พึ่งเยอะกลัว
เอาเหรอพี่เขียน
นี่ของโอใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มี
เรียบร้อย
สดพิเศษสับปะรดอันนี้
เอ้ยนี่ไง นี่ไง วาง
อันนี้ของมิสอันนี้ของ
เอามากินก่อนมา
ยาเมส
แอป
สแนปสามอันไหม
ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ นี่ได้แล้ว สับปะรดสับปะรดเขาเรียกว่าสับปะรดพิเศษ
อ่า
ไม่ต้องสับปะรดสับปะรด
โคตรหวานสับปะรดที่มีได้กินเบิ้ลเข้าไป
ความโหดต้องสับปะรดสับปะรด
ต้องเบิ้ลละ
ไป
ต้องเบิ้ล
อันนี้พี่โอกินอะไรครับเนี่ย
กินเลย
กินไอติมกะทิครับ
สั่งอะไรบ้าง
ใช่ครับสับปะรด ข้าวเหนียว โอเคเฮ้ย
เบิ้ลสองดีกว่า
คือสับปะรดเนี่ยเขาเคี่ยวกับน้ำตาลตะโนดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงเหรอเป็นไงหน้ามึงเวอร์ตลอดไงมิสประเด็น
จริง
เป็นดาราเลยนะเนี่ยว่า
ไม่ คือมิแต่ปกติชอบกินแต่แบบ
อันนี้อะไรจ๊ะ นี่น้ำตาลสดครับ
น้ำตาลสดเหรอ
ไข่ลูกชิดเปลือก อ๋อของหนู
ของพี่โอ๊ต
รู้ไหม คือปกติอะ
เธอถ่าย
อ่ะ จะบอกว่า ปกติอะชอบกิน สับปะรดกับไอติมอยู่แล้ว แล้วพอเจออย่างเงี้ย เดี๋ยวเบสเดี๋ยวแกพี่โอ
อืม
น้ำตาไหลอ่ะพี่โอไม่พูดอะไรเลยพี่โอ
ไม่คิดปกติแล้วว่า
อืม
สับปะรดเขาก็เชื่อมธรรมดาไง
อืม
แต่เนี้ย เขาเชื่อมกับน้ำตาลโตนดจนมันเป็นคาราเมลอย่างเงี้ยดูเด็
เอาสับปะรดจริง
มันเหนียวแบบเนี้ย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เหนียวแบบเนี้ย เฮ้ยอันนี้เด็ดมากปกติผมไม่ได้ค่อยกินได้กินสับปะรดเท่าไหร่
เฮ้ย
จริงวันนี้แต่แม่งอร่อยมาก
เอานะ อยากจะซื้อสับปะรดอย่างเดียวกลับเลยได้ไหม
อืม
นี่เป็นขนมไข่อ่ะ
อืม
ขนมไข่อยู่ข้างในเลยอ่ะ
ถ้าเราเอาน้ำตาลโตนดอะไปเคี่ยวแล้วทำอย่างนี้ได้เหรอพี่โอ
ไม่เคยเห็นขนมไข่ในไอติมมัน
เนี่ย
เออ
มันเจ๋งดิ
เป็นไงบ้าง
แต่ อร่อย
แล้วของหนูไว้ไหนอ่ะเขารู้ของหนูปะเนี่ย
ยังยังยัง
เฮ้ย นี่เดี๋ยวชามหน้าสับปะรดเดียวดีกว่า
ชามหน้าหนูกินกะทิสดดีกว่าเดี๋ยวลองน้ำตาลสดก่อน
อืม
ไม่คงไม่ถ่ายมาแล้ว
เฮ้ยสับ สับปะรดอร่อยมากนะ
อยากกิน
อร่อย
สับปะรดอร่อยเลยอ่ะ
จริงเหรอไม่ได้สั่ง
เดี๋ยวเบสอีกแล้ว
กลัวหวานเกิน
มันหนืดๆด้วย
มันหวาน
จริงเหรอ
มันหวานเลยฮะ
มันหวานมาก
แต่ว่ามันหวานกลมกล่อมไหมคะ
เออมันหวานแบบนัวๆนะพี่โอนะ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ไม่รู้บอกไงมา
แต่ว่าอร่อย
แล้วสรุปควรจะกินหรือไม่กินดียังไงดี
<laughs> หวานเจี๊ยบ เอาเนี่ยชิมนี้ก่อน
ผมก็กิน ผมก็กิน
มาแล้วหนู
อุ้ย
เอารีบรีวิวจบเลยไปไปกินละ
อืมเลย
อ่ะ ถ้ามาแวะมาเพชรบุรีนะครับ
อ่า
แวะมากินเถอะ
อืม
อร่อยมันแตกต่างจากร้านอื่นจริงๆอ่ะดูนี่กินคนละจานนี่ตากล้องนี่กินสองจาน
สอง
อืม
แล้วแบบ
ที่ไหนคะพี่โอ
อะไรนะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านชื่อ พรชัยไอศกรีมกะทิสด
น่ากินสาย
search ใน Google เลยครับ
น่ากินสายโทรศัพท์เก่า
ตามนี้
โอเคไปแล้วนะกินแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ค่ะปุ๊บ
แวบ
นี่ของ
นี่คือถ้วยที่สองของทุกคนแล้วพี่โอ
ใช่วันที่สองนี่กำลังโพสไอจีเลย
นี่จริงๆไม่ถ่ายเยอะเลยนะ
<laughs> ไหนไหนถ้วยเจ อ
นี่ไง
ทุกคนบอกถ้
ื
ไง
วยหมดเลย
ม
ไง แต่ว่าสับปะรดอร่อยจริงๆ
อืม
คือคือมันหวานนะมันหวานมากแต่แบบมันต้องกินสับปะรดว่ะไม่กินมัน
มันคุ้มค่ากับความหวานที่มัน
เออมันมันแตกต่างจากคนอื่นเขาจริงๆอ่ะเพราะงั้นมากินสับปะรดเถอะ
นี่ดูคนนี้เขาบอกว่าตั้งปณิธานว่าปีนี้จะไม่กินหวานเป็นไงครับ
นี่ไง
เจอสับปะรดเข้าไป
เจอสับปะรดถ้วยที่สองแต่สับปะรดแม่งหนืดจริงหนืดแล้วมันอร่อยจริง ดูดิ เนี่ย เนี่ยมันหนืดแบบคาราเมลอ่ะ
มันนวลมากเลยอะ
เนี่ย มันหนืดแบบคาราเมลอ่ะ
เท่าไหร่ครับพี่โอ
สั่งไว้ทั้งหมดเก้าถ้วย
เก้าถ้วยห้า
พิเศษต้องห้าหกถ้วยแล้ว ธรรมดาอีกสี่ถ้วยสองร้อยห้าบาทเท่านั้นนะครับ มากินกันเถอะ นี่กินสองถ้วยยังจะชิคเงินกองอยู่ครับ
ห้าบาทยังยิ้วอีก
เออ
ไม่ใช่จะ
เกินไปหรือเปล่า
ติดแนวไว้ที่นี้
โอ้
อ่ะ
ไป
แวะมากินกันนะพรชัยไอติมกะทิสด อร่อยมาก
ที่เพชรบุรี
เพชรบุรี
ป่ะ
กินต่อ